สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งกล่องดันรางจูนมือของ Speed Box นะครับ เวลาซื้อไปนะครับ มันจะมีสองอย่างก็คือตัวกล่องนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีชุดสายนะครับ ตำแหน่งการติดตั้งนะครับ นี่นะครับปลั๊กท้ายรางจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ ลูกค้า อันนี้เป็น วีโก้นะครับ เป็นรางไฟฟ้านะครับ เราจะถอดปลั๊กที่ตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า เห็นไหมฮะ มีปลั๊กนะครับนะ คราวนี้เราจะดูยังไงว่าเป็นท้ายรางไฟฟ้าหรือธรรมดานะครับ ให้ดูกล่องนี้นะครับ ถ้ามีปลั๊กสามปลั๊กแบบนี้นะครับ เป็นไฟฟ้านะครับ ถ้ามีปลั๊กสองปลั๊กเป็นรางธรรมดานะครับ โอเค เดี๋ยวมาติดตั้งกัน โอเคครับนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะปลั๊กตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แกะปลั๊ก บีปลั๊กออกมา อ่า อันนี้คือปลั๊กที่ออกมาแล้วนะครับ เห็นไหม อันนี้ปลั๊กของรางไฟฟ้านะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเอาปลั๊กที่ซื้อไปนะครับ จะมีสองหัว หัวหนึ่งจะเป็นตัวผู้นะครับ อันนี้ตัวเมีย ตัวเมียเนี่ยหน้าตาจะเหมือนกับของเก่าเลยนะครับ ให้เราเอาตัวผู้นะครับ ไปพ่วงนะครับ เสียบพ่วงของเก่า ตอนติดตั้งนะครับ ลูกค้าแนะนำนะครับ จอดให้เครื่องเย็นก่อนนะครับ อ่า เอาตัวเมียนะครับ ไปเสียบแทนของเก่า โอเคนะครับ พอเราเสียบปลั๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเอาตัวเสียบนะครับ ที่จะเสียบกับตัวกล่องนะครับ เอาเข้าไปในห้องโดยสารนะครับ โดยผ่านช่องตรงนู้นหนึ่งช่องนะครับ หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ ลูกค้าเอาที่เราสะดวกนะครับ เอาสายตัวนี้นะครับ เอาหัวเข้าไปในห้องโดยสารนะครับ ตัวกล่องเราจะไปติดในห้องโดยสารนะครับ โอเคนะครับ พอเราร้อยสายเข้ามาแล้วนะครับ ลูกค้าเราก็ประกอบกล่องได้เลยนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไป อ่า แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ วิธีการจูนนะครับ ลูกค้าสำหรับรถนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำท้ายรางนะครับ ให้จูนนะครับ ไม่เกิน สิบเอ็ดโมง ทางร้านจะตั้งไว้ให้แล้วนะครับ คือตอนส่งไปจะตั้งไว้ที่ สิบเอ็ดโมง ไม่เกินนี้นะครับ พอตั้งปั๊บลูกค้าเสียบสตาร์ทใช้งานได้เลยนะครับ ลองขับใช้งานดู ถ้าเกิดมีเสียงเครื่องเครกนะครับ หรือมีไฟเด้งนะครับ ให้ลูกค้าดับเครื่องถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับ ทิ้งไว้ ห้า นาที ครบ ห้า นาทีใส่ขั้วแบตกลับเข้าไปนะครับ แล้วมาจูนรถไปอย่างละ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วสตาร์ทใช้งานต่อได้เลยครับ เวลาที่เราจูนนะครับ ไฟเด้งคือ limit สูงสุดนะครับ เราห้ามจูนเกิน limit ของรถนะครับ เพราะว่ามันจะขับไม่ได้เนาะ สูงสุดนะครับสำหรับรถที่ยังไม่ได้ทำท้ายราง สิบเอ็ดโมงไม่เกินนี้นะครับ อันนี้คือ สิบเอ็ดโมง ตรงนี้คือเที่ยงนะครับ แต่สำหรับรถที่ทำท้ายรางมาแล้วนะครับ จูนได้สูงสุดนะครับ ไม่เกินบ่ายสามนะครับ ไม่เกินบ่ายสามนะครับ จูนได้สูงสุดนะครับ รถที่ทำท้ายรางมาแล้วนะครับ โอเค อันนี้สำหรับพวกรถรางธรรมดานะครับ กล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับ ครับผมแล้วสำหรับรถที่เป็นรางไฟฟ้านะครับ รางไฟฟ้าก็จะเป็นพวก วีโก้นะครับ ในบางตัวที่เป็นรางไฟฟ้านะครับรีโวนะครับ อันนี้รางไฟฟ้าหมดเลยนะครับ วิธีการจูนนะครับ เดินสายเข้ามาในห้องโดยสารเรียบร้อยนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ อย่าเพิ่งสตาร์ทรถนะ เสียบปลั๊กเสร็จแล้วกดให้เป็นเลขหนึ่งคือ on พร้อมใช้งานศูนย์คือปิดนะครับ กดเปิดปั๊บวิธีการจูนรางไฟฟ้านะครับ จูนได้สูงสุดนะครับเก้าโมงเก้าโมงเที่ยงเก้าโมงคือสังเกตตรงขีดเห็นไหมอยู่ตำแหน่งเก้าโมงนะครับ ขีดอยู่ตำแหน่งเที่ยง รางไฟฟ้าให้จูนเก้าโมงเก้าโมงเที่ยงนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ไม่นั้นไฟมันจะโชว์นะครับ ขับไม่ได้นะครับ มันมี limit อยู่เนาะสำหรับรางไฟฟ้าไม่มีอะไรมากครับ ทางร้านก็จะตั้งไว้ให้แบบนี้อยู่แล้ว เสียบสตาร์ทใช้งานได้เลยนะครับ โอเคครับผม